ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ท่านบรรพจารย์ออกจากฌาน ค่ายกลที่วางอยู่ในแดนต้องห้ามถูกสัมผัสในเวลานี้ เช่นนั้นก็หมายความว่าภายในแดนต้องห้ามเกิดการปะทะของบางอย่างขึ้นจึงไปกระทบกับค่ายกลเข้า เพราะภายในแดนต้องห้ามแห่งนี้มีไอพลังชั่วร้ายที่รุนแรงอย่างมากทำให้ภายในมิอาจมีสิ่งมีชีวิตใดๆอาศัยอยู่ได้ ส่วนผู้อาวุโสของนิกายหมื่นกระบี่เช่นพวกเขาเองเวลานี้ยังคงอยู่ด้านนอกของแดนต้องห้าม เช่นนั้นก็แสดงว่าท่านบรรพจารย์ของพวกเขายังมีชีวิตอยู่ อีกทั้งยังเหมือนกับที่ประมุขเจี้ยนเจิ้งหยวนพูดเอาไว้มิมีผิด ท่านบรรพจารย์ท่านนั้นมีความเป็นไปได้อย่างยิ่งที่จะออกจากฌานในตอนนี้ เวลานี้ส่วนลึกของแดนต้องห้าม หินขนาดต่างๆนับมิถ้วนต่างทับทับถมกันจนสูงตระหง่านอยู่บนพื้นเศษซากของดาบที่หักตกเกลื่อนไปทั่วบริเวณ นอกจากนั้นยังแฝงเอาไว้ด้วยไอสังหารอันน่ากลัวยากที่จะประมาณได้ และตรงกลางของกองหินมากมายที่ตั้งตระหง่านได้มีสนามอยู่สหนึ่ง สนี้พิสดารยิ่งนักน้ำในสเป็นสีเขียวเข้มถูกปกคลุมไปด้วยไอพลังชั่วร้ายอันมืดมิด เห็นได้ชัดว่าที่นี่ก็คือสฝังกระบี่ที่เจี้ยนเจิ้งหยวนเอ่ยถึงก่อนหน้านี้ ตอนนั้นเองสนามอันเงียบสงบก็เกิดการสั่นสะเทือนขึ้นอย่างรุนแรง มินานเงาร่างซูบผอมร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้น ชายชราใบหน้าออกเหลี่ยมผู้หนึ่งมีผมและหนวดขาวโพลน ขณะที่ชายชราผู้นี้ลอยขึ้นไปด้านบนนั้นไอกระบี่ที่เต็มไปด้วยพลังทำลายล้างก็ได้ทะยานขึ้นไปด้วย ขณะเดียวกันเมื่อไอกระบี่อันน่ากลัวทะยานขึ้นฟ้าเศษกระบี่ที่ร่วงอยู่ใกล้ๆกลับมีเสียงกระทบกันดังขึ้นก่อนที่จะลอยขึ้นกลางอากาศเป็นภาพที่ชวนตื่นตระหนกยิ่งนัก เปรี้ยง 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 ทันใดนั้นเพราะการปรากฏขึ้นของไอกระบี่จึงทำให้ค่ายกลทั่วทั้งแดนต้องห้ามถูกกระตุ้น ทว่าแม้เวลานี้เสียงจะดังสนั่นหวั่นไหวเพียงใดแต่ชายชรากลับมิได้ขยับเขยื้อนหรือหวั่นเกรงแม้แต่น้อย ผ่านไปมิกี่อึดใจชายชราก็ได้ขึ้นมาอยู่ริมสระ ข้าบำเพ็ญเพียรอย่างยากลำบากที่สฝังกระบี่แห่งนี้มานับพันปีบัดนี้แม้วิญญาณกระบี่จะเป็นอมตะแต่ก็ยังยากที่จะก้าวหน้าในวิถีกระบี่อยู่ดี บัดนี้ชายชรากลับเต็มไปด้วยความโศกเศร้า อดมิได้ที่จะทอดถอนใจออกมา น่าเสียดายยิ่งนักที่ใกล้จะถึงขีดจำกัดของข้าแล้วแต่หากยังมิออกจากฌานมิแน่ข้าอาจจะต้องละสังขารอยู่ที่สฝังกระบี่แห่งนี้ก็เป็นได้ช่างน่าขันยิ่งนักข้าซือถูเจิ้นผิงนับแต่บำเพ็ญเพียรวิถีกระบี่มาก็หามีเพื่อนรุ่นเดียวกันเทียบเคียงได้แต่สุดท้ายก็ยังพ่ายแพ้ให้แก่กาลเวลาอยู่ดี เอ่ยเพียงเท่านั้นชายชราก็ถอนหายใจออกมาก่อนที่จะหายตัวไปในอากาศ วินาทีต่อมาชายชราที่เรียกตนเองว่าซือถูเจิ้นผิงก็ปรากฏตัวขึ้นอีกคราอย่างด้านนอกของแดนต้องห้าม ทันทีที่ซือถูเจิ้นผิงปรากฏกายเหล่าผู้อาวุโสของนิกายหมื่นกระบี่ต่างก็มีสีหน้าที่เต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ ข้าศิษย์คารวะท่านบรรพจารย์ขอรับ หลังจากที่ได้สติเจี้ยนเจิ้งหยวนก็รีบคุกเข่าลงกับพื้นพร้อมเอ่ยด้วยความนอบน้อม ได้ยินเช่นนั้นผู้อาวุโสที่เหลือต่างก็คุกเข่าลงกับพื้นโดยมิต้องคิด ซือถูเจิ้นผิงเพียงปลายตามองทุกคนอย่างมิแยแส เขาส่ายหน้าด้วยความผิดหวังทันทีที่สัมผัสได้ถึงตบารมีวิถีกระบี่ของพวกเขา ใครเป็นประมุขคนปัจจุบันกัน ซือถูเจิ้นผิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชาและใบหน้าเรียบนิ่ง เจี้ยนเจิ้งหยวนค่อยๆเงยหน้าขึ้นด้วยความสันเทาเรียนท่านบรรพจารย์ศิษย์เจี้ยนเจิ้งหยวนเป็นประมุขคนปัจจุบันของนิกายหมื่นกระบี่ขอรับ เจ้างั้นหรือ ซือถูเจิ้นผิงมุมปากกระตุกเล็กน้อยพลางเอ่ยด้วยความผิดหวังคาดมิถึงว่าข้าเข้าฌานมาพันปีบัดนี้นิกายหมื่นกระบี่กลับตกต่ำถึงเพียงนี้ด้วยตบะบารมีของเจ้าสามารถเป็นประมุขของนิกายหมื่นกระบี่ได้แล้วเยี่ยงนั้นหรือ สูตร สีหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกทันทีพลางสูดลมหายใจเย็นเฉียบเข้าปอดด้วยความหวาดหวั่น ท่านบรรพจารย์เพิ่งจะออกจากฌานก็จะอาละวาดแล้วเยี่ยงนั้นหรือ แต่บัดนี้มิอาจเทียบกับอดีตได้ เวลานี้มิเพียงแต่นิกายหมื่นกระบี่เท่านั้นแม้แต่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์อื่นๆในจงหยวนเองก็อยู่ในช่วงขาลงทั้งสิ้น เรื่องนี้จะโทษท่านประมุขก็มิได้ ยิ่งไปกว่านั้นตบารมีเช่นท่านประมุขหากยังมิสามารถขึ้นเป็นประมุขได้เช่นนั้นนิกายหมื่นกระบี่ก็คงมิอาจหาผู้ใดได้อีกแล้ว เหล่าผู้อาวุโสคิดได้เช่นนั้นก็ลอบมองหน้ากันไปมา เจี้ยนเจิ้งหยวนนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นเรียนท่านบรรพจารย์ศิษย์ไร้คุณสมบัติจริงๆขอรับ ผู้อาวุโสที่เหลือ ซือถูเจิ้นผิงเม้มริมฝีปากเล็กน้อย ผู้ที่สามารถปรากฏกายอยู่นอกแดนต้องห้ามนี้ได้ย่อมล้วนเป็นผู้อาวุโสของนิกายหมื่นกระบี่ทั้งสิ้น ทว่ามองดูแล้วในนี้มีเพียงเจี้ยนเจิ้งหยวนเท่านั้นที่มีตบารมีแก่กล้ามากที่สุด ดูท่าบัดนี้นิกายหมื่นกระบี่คงมิใช่ผู้นำวิถีกระบี่ที่เจริญรุ่งเรืองเช่นเดิมอีกแล้ว พวกเจ้าลุกขึ้นเถอะ ซือถูเจิ้นผิงเอ่ยเสียงเรียบออกไปจากที่นี่กันก่อนกลับไปแล้วพวกเจ้าช่วยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาให้ข้าฟังหน่อยก็แล้วกัน ขอรับ เวลาผ่านไปเกือบสองชั่วยาม เมื่อทุกคนกลับมายังนิกายหมื่นกระบี่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เล่าเรื่องใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในช่วงพันปีมานี้ให้ซือถูเจิ้นผิงฟังอย่างละเอียด ซือถูเจิ้นผิงจึงได้รู้ว่า ยุคนี้หาใช่ยุคที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนเช่นเดิมอีกแล้ว มิเพียงนิกายหมื่นกระบี่แม้แต่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์อื่นๆในจงหยวนเองก็หาได้เป็นเช่นในอดีตไม่ แน่นอนว่าพวกเจี้ยนเจิ้งหยวนยังได้เล่าเรื่องใหญ่ๆอย่างเรื่องที่เจ้าปีศาจพยัคฆ์ดำแห่งเทือกเขาแดนใต้บุกจงหยวนสุดท้ายต้องตายอย่างอนาถด้วยน้ำมือของผู้แข็งแกร่งที่เร้นกายผู้หนึ่งรวมทั้งจักรพรรดิมารแห่งแดนรกร้างทางเหนือได้ตื่นขึ้นมาให้ฟังอย่างคร่าวๆอีกด้วย เมื่อได้รับรู้เรื่องราวมากมายพร้อมๆกันทำให้บรรพจารย์วิถีกระบี่อย่างซือถูเจิ้นผิงแทบจะรับมิไหวทุกเรื่องล้วนน่าเหลือเชื่อยิ่งนัก การที่จะสามารถสังหารผู้แข็งแกร่งระดับเจ้าปีศาจได้ภายในพริบตาผู้แข็งแกร่งเช่นนี้ทำให้เขาหวาดหวั่นเป็นอย่างยิ่ง มิหนำซ้ำยังมีเรื่องที่จักรพรรดิมารแห่งแดนรกร้างทางเหนือตื่นขึ้นมาอีก เรื่องนี้มิเพียงเกี่ยวข้องกับนิกายหมื่นกระบี่เท่านั้นแต่ยังเกี่ยวพันถึงผู้คนทั่วทั้งดินแดนจงหยวนอีกด้วย สำหรับเผ่ามนุษย์ในจงหยวนแล้ว นี่ถือเป็นหายนะอันใหญ่หลวงเลยก็ว่าได้ เป็นหายนะที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของมวลมนุษย์ เพราะจักรพรรดิมารตนนั้นเป็นยอดฝีมือแห่งยุคตั้งแต่สมัยบรรพกาลแม้จะถูกผนึกเอาไว้มาเนิ่นนานแต่ก็เป็นผู้ที่ไร้เทียมทานอยู่ดี ส่วนเขาแม้จะบำเพ็ญเพียรวินกระบี่มานานหลายพันปีทว่าวิถีกระบี่กลับมิมีความก้าวหน้าขึ้นเลย เช่นนั้นหากต้องรับมือกับจักรพรรดิมารตนนั้นจริงๆเกรงว่าเขาเองก็ยังมิรู้ว่าจะสามารถยืนหยัดได้นานเพียงใด คาดมิถึงว่านางมารตนนั้นจะตื่นขึ้นมาอีกคราววันหน้าทั่วทั้งจงหยวนผู้คนจะต้องเดือดร้อนไปทั่วทุกหย่อมหญ้าเป็นแน่เผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ต้องเผชิญกับหายนะในการดิ้นรนเอาชีวิตรอด ซือถูเจิ้นผิงขมวดคิ้วมุ่นพลางทอดถอนใจออกมา ในตอนนั้นเองเจี้ยนเจิ้งหยวนก็ลอบกวาดตามองผู้คนรอบๆก่อนจะสื่อสารทางจิตกับซือถูเจิ้นผิงท่านบรรพจารย์ขอรับก่อนหน้านี้เพราะการฟื้นขึ้นมาของจักรพรรดิมารตนนี้ทำให้เกิดคลื่นเสียงที่รุนแรงเป็นอย่างมาก จึงทำให้สำนักบำเพ็ญเพียรต่างๆทั่วทั้งจงหยวนมีการรวมตัวและประชุมหารือกันไปแล้วคราหนึ่งด้วยขอรับ ในการประชุมครานั้นเจ้าสำนักดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนนักพรตฉางเสวียนกล่าวว่าเผ่ามนุษย์ของเรามีผู้ที่แข็งแกร่งระดับเดียวกับจักรพรรดิมารอยู่เชื่อว่าเมื่อถึงวันนั้นผู้อาวุโสท่านนั้นจะมิมีทางนิ่งดูดายอย่างแน่นอนเช่นนั้นเรื่องนี้ท่านมิต้องกังวลไปขอรับ อะไรนะ ซือถูเจิ้นผิงมีสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีท่าทางของเขาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เผ่ามนุษย์ก็มีจักรพรรดิงั้นหรือ เหตุใดบัดนี้จงหยวนถึงยังมีคนที่น่ากลัวเช่นนี้อยู่อีก และเหตุใดคนระดับนี้ถึงยังมิขึ้นสวรรค์ไปเป็นเซียนเล่าแต่กลับยังอยู่บนโลกมนุษย์อยู่อีกเล่า ทันใดนั้นภายในใจของซือถูเจิ้นผิงก็เต็มไปด้วยความงุนงงสงสัย เรื่องจริงหรือ ซือถูเจิ้นผิงเหลือบตามองคนที่เหลือสุดท้ายก็ได้เอ่ยถามขึ้นทางกระแสจิต เยี่ยงไรเสียเรื่องนี้ก็เกี่ยวพันกับจักรพรรดิของเผ่ามนุษย์เจี้ยนเจิ้งหยวนจึงเลือกที่จะสื่อสารกับเขาทางจิตจะต้องมีเหตุผลของเขาอย่างแน่นอน ซือถูเจิ้นผิงจึงเลือกที่จะสื่อสารผ่านทางจิตกลับไป ดูจากท่าทีของเจ้าสำนักไท่เสวียนคืนนั้นแล้วเขาคงจะเคยพบท่านจักรพรรดิท่านนั้นมาแล้วคงไม่มีปัญหาอันใดขอรับอีกอย่างเจ้าสำนักดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงก็เหมือนจะเคยพบเจอเช่นกันขอรับ เจี้ยนเจิ้งหยวนเอ่ยตอบ คาดมิถึงว่ายุคนี้จะยังมีผู้ที่เก่งกาจเช่นนี้อยู่ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆซือถูเจิ้นผิงอดมิได้ที่จะทอดถอนใจออกมาหลังจากสบตากับเจี้ยนเจิ้งหยวน ทว่าในตอนนั้นเองดวงตาของซือถูเจิ้นผิงพลันเป็นประกายขึ้นมา